รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใคร เจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ เอส เอ็ม เอส ข่าวบันเทิง New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน
ซักซ้อมกันไปถึงไหนแล้วคะพี่นก
ก็รันทั้งเรื่องแล้วค่ะรันทั้งเรื่องแล้ว
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะพี่ตอนนี้
ทั้งเรื่องค่ะ
ทั้งเรื่องเลยครับ
<laughs> ก็คือทั้งเรื่องแล้วรันทรูค่ะ
ทั้งเรื่องแล้ว
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะพี่นกหลังจากที่ได้ซ้อมกันมาหนัก
อืมหลัง
ก็หนักค่ะ <laughs> เหนื่อยค่ะเหนื่อยพอสมควรค่ะ
นกนกหนักมากครับนกหนักมากนกเล่นทั้งเรื่องครับ
โอ้
ทั้งเรื่องแล้วก็ โอ้มีทั้งอารมณ์มากมายครับร้องไห้ตลอดเวลา
พี่นกคะมันแตกต่างจากเรื่องอื่นๆที่ผ่านมายังไงบ้างสำหรับสี่แผ่นดิน
เอ่อ คือถ้าบทหนักก็คงไม่แตกต่างอะค่ะก็ส่วนใหญ่ก็จะได้บทต่างๆอย่างนี้ถ้าถ้าความแตกต่างก็คงเป็นเป็นเรื่องเนื้อเนื้อเรื่องอะค่ะก็ก็คงไม่เหมือนเรื่องที่ผ่านๆมาอยู่แล้วค่ะ
อืมอย่างเห็นว่ามันต้องร้องเพลงด้วยพอได้ซ้อมไปทั้งเรื่องแล้วหนักแค่ไหนคะสำหรับการร้องเพลงของพี่นก
เอ่อก็มันเป็นเป็นเพลงที่ส่วนใหญ่ของที่นกร้องมันจะเป็นอารมณ์มากกว่าค่ะก็จะร้องกับลูกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็ก็ไปตามเนื้อเรื่องค่ะค่ะ
ในเรื่องนี้
จะสังเกตได้ว่าทุกครั้งที่พี่นกเล่นละครเวทีที่เป็นละครเพลงจะเป็นเน้นอารมณ์หมดเลย
อืม
ก็ ง่ายๆเขาไม่ให้เล่นนะคะ <laughs> ยากๆเขาก็ส่งมาให้ตลอด <laughs> ค่ะ
เครียดไหมคะพี่แบบหนักขนาดนี้
ไม่ไม่ถึงกับเครียดแต่เหนื่อยค่ะเหนื่อยค่ะ
ด้วยบทประพันธ์ที่ค่อนข้างดีมากพอได้มาลองเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่นก
ค่ะ
ได้ซาบซึ้งกับ
ก็
บทประพันธ์มากน้อยขนาด
ก็คืออ่านหนังสืออยู่แล้วอะค่ะก็ก็ก็ทราบเรื่องราวบทประพันธ์อยู่แล้วเพียงแต่ว่าพอมันเป็นละครเวทีการนำเสนอมันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งมันไม่เหมือนทีวีที่เอ่อค่อยๆถ่ายไปมีทุกฉากมีทุกคนมีทุกเรื่องราวในหนังสือใช่ไหมคะแต่ว่าพอเป็นละครเวทีในสามชั่วโมงกว่าเนี่ยมันก็คงต้องรวบรวมช่วงเวลาที่สำคัญสำคัญเพื่อให้ร้อยเรื่องกันแล้วแบบอยู่บนเวทีได้แล้วเข้าใจแล้วก็มีความสุขแล้วก็ตอบ ข้อความทุกอย่างที่หนังสือได้บอกไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
ทางด้านคุณเปรม
ทำงานกับน้องๆเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
โอ้ยน้องๆน้องๆเขา
น้องเด็กที่แบบ มีความสามารถ
ขยันมากครับเอ่อคือต้องบอกว่าทุกคนตั้งใจแล้วก็เต็มที่กับสี่แผ่นดินอยู่แล้วโดยเฉพาะเอ่อนกเองก็
ค่ะ
ไม่มีต้องถือว่าสุดยอดอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นกันไม่ว่าจะเป็นมัดหมี่อาหรือตูมตามหรือสิงโตทุกคนเต็มที่กับมันแล้วก็เอ่อทุกคนมีความสามารถมากครับ
ค่ะเออละครพีเรียดเนี่ยทำมาหลายครั้งแล้วในในความคิดของพี่สองคนที่ว่าเสน่ห์ของละครพีเรียดอยู่ที่ตรงไหนคะพี่หนุ่ม
ค่ะ
อ่ะ เอ่อ ยังไงดีล่ะครับเสน่ห์ของสี่แผ่นดิน เสน่ห์ของละครพีเรียดเนี่ยคือต้องบอกว่ามันมีทั้งความนุ่มนวลนะครับมีทั้ง ความผูกพันของความเป็นไทยเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับสถาบันนะครับซึ่งผมเชื่อว่าไม่มีที่ไหนในโลกซึ่งมีความรักและความผูกพันของครอบครัวได้แน่นแฟ้นความผูกพันต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ได้แน่นแฟ้นและความผูกพันต่อประเทศชาติได้แน่นแฟ้นเท่ากับ ความเป็นความเป็นไทยความเป็นไทยโบราณนะครับ
ค่ะพี่นกค่ะ
ก็ก็เหมือนกันนะคะก็คือเอ่อบทประพันธ์เรื่องนี้ มันแสดงถึงความเป็นไทยตั้งแต่ยุคสมัยรัชกาลที่ห้ามาจนถึงรัชกาลที่แปดนะคะเราได้เห็นเอ่อเรื่องราวต่างๆที่ที่ผ่านมาในอดีต การอบรมสั่งสอนการมีขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆที่บอกไว้คือไม่ได้แปลว่าคนที่อยู่ในวังจะต้องเป็นคนที่แบบดีสมบูรณ์พร้อมทุกอย่างแต่ว่าเอ่อมันมันมันบอกถึงสังคมมากกว่านะคะแล้วก็สิ่งที่ได้รับเรารู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องของเรามันเป็นเรื่องของความเป็นไทยทุกอย่างที่ที่เราสามารถซึมซับได้ก็ต้องถือว่าเป็นแบบบทประพันธ์เป็นวรรณกรรมอีกชิ้นหนึ่งที่ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของเราด้วยนะคะเพราะมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ด้วยแล้วก็มีบทเรียนบทเอ่อ คำสั่งสอนอะไรหลายๆอย่างที่เราน่าจะแบบอ่านแล้วซึมซับหรือนำกลับมาใช้นำกลับมาคิดได้สำหรับตัวเอง
พี่นกคะการทำงานร่วมกับน้องเดอะสตาร์ทั้งสี่คนเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีค่ะสนุกสนานทุกคนตั้งใจมาก หลายคนก็บางคนมีประสบการณ์ในการทำงานบนเวทีอยู่แล้วนะคะอย่างอาอย่างเงี้ยเขาก็พร้อม character ก็ได้เลยเอ่อสิงโตตูมตามนี่เป็นงานแรกสำหรับละครเวทีก็เขาก็ตั้งใจมากแล้วก็พยายามที่จะแบบดูแล character ของตัวเองทำงานในบทบาทของตัวเองมากตูมตามนี่ต้องถือว่าหนักที่สุดเพราะว่าบทเรื่องนี้ยากสำหรับเขาแล้วก็เป็นงานแรกสำหรับเขาด้วยแต่ว่าเขาตั้งใจมากโดนดุทุกวันเขาก็ทำ โดนอะไรทุกอย่างแต่ว่าคือทุกคนพยายามคือพี่บอยพยายามเข้มงวดให้เขาทำได้ดีที่สุดอะค่ะเขาก็ตั้งใจมากแล้วก็ทำได้ดีได้ดีอะค่ะ
มีน้องๆมาขอคำแนะนำบ้างไหมคะ
เอ่อก็ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะก็ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ของตัวเองเพียงแต่ว่าเราต้องรับส่งกันให้ได้คือคือไม่ต้องให้คำแนะนำแต่เพียงแต่ว่าต้องสื่อสารในใน character กันให้ได้มากกว่า
อย่างที่รู้ว่าซ้อมหนักมากดูแลร่างกายกับเสียงยังไงบ้างคะพี่
อืมก็ตอนนี้ดูเท่าที่ดูได้ค่ะ <laughs> เพราะว่ามันก็นอนน้อยไปพร้อมๆกันนะคะก็อดนอนแล้วก็ตื่นเช้าแล้วก็ทำงานกันตลอดแบบสิบสองชั่วโมงอะไรเงี้ยมันก็ก็ค่อนข้างหนักแล้วยิ่งยิ่งใกล้เล่นเท่าไหร่งานมันจะยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้นนะคะเพราะเราก็คงเหนื่อยสะสมด้วยอะไรเงี้ยก็ ก็ดูแลเท่าที่ทำได้ค่ะ
คิดว่าเออคนดูเนี่ยเหมือนเดี๋ยวนี้กระแสละครพีเรียดมาแรงหรือว่าย้อนยุคมาแรงอ่ะคิดว่าคนสมัยนี้โหยหาอดีตอยู่หรือเปล่า
ก็คงก็คงมีส่วนนะคะมีส่วนเหมือนเราอาจจะเดินไปข้างหน้ากันเร็วใช้ชีวิตกันรวดเร็วพอถึงช่วงเวลาหนึ่งระยะเวลาหนึ่งของทั้งอายุของทั้งเรื่องราวในชีวิตมันก็คงแบบเอ้ยกลับมาทบทวนแล้วก็หลายๆกระแสที่เราแบบอยากทำอะไรที่แบบ ปลุกจิตสำนึกคนไทยปลุกปลุกความ เอ่อ ห่วงหาอาทรซึ่งกันและกันในสังคมอย่างเงี้ยนึกว่ามันมันคงเป็นจังหวะเวลาของมันด้วยอะค่ะ
สุดท้ายให้พี่นกฝากถึงละครเวทีเรื่องนี้ที่ชมกันเมื่อไหร่
ค่ะก็สี่แผ่นดินจะเริ่มเล่น สิบเก้า ตุลานี้นะคะก็เชื่อว่าหลายๆคนคงรอติดตามอยู่แล้วแล้วก็เราทุกคนก็ทำงานหนักเพื่อที่จะให้งานชิ้นนี้ออกมาดีที่สุดสำหรับผู้ชมนะคะก็ฝากด้วยแล้วกันค่ะ
พี่อุ้ยค่ะ
ครับ ผมสำหรับผมผมว่าละครเรื่องนี้ ปลูกฝังความเป็นไทยและปลูกฝังให้เรา รักและก็สามัคคีกันทั้งในครอบครัวประเทศชาติและก็สถาบันพระมหากษัตริย์ครับ ดูไว้เพื่อเป็น รากฐานของชีวิตครับ